สวัสดีค่ะเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะคะ ผู้หญิงไทยหลายๆคนเนาะอยากจะ เจอผู้ชายที่ High Profile ผู้ชายที่ดีๆผู้ชายที่ใช่ผู้ชายที่จะนำพาชีวิตคุณให้อยู่รอดตลอดรอดฝั่งหรือแม้กระทั่งผู้หญิงที่คิดในลักษณะว่าฉันเมื่อเจอผู้ชายที่ High Profile แล้วชีวิตฉันอาจจะดีขึ้นก็ได้นะคะทุกสิ่งทุกอย่างตรงนี้นะคะ สิ่งที่คุณคิดนะคะไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกแต่ละคนนะคะมีเป้าหมายแตกต่างกันนะคะแต่วันนี้ค่ะสิ่งที่เจนจะนำมาแชร์ให้กับเพื่อนๆนะคะนั่นคือ วิธีคิดนะคะซึ่งหากถ้าเรามีวิธีคิดทัศนคตินะคะที่ไปในแนวทางที่คุณต้องการจะถึงเป้าหมายก็คือคุณอยากได้เจอผู้ชายที่ High Profile ใช่ไหมคะคุณก็จะต้องพัฒนาตัวเองก่อนค่ะคุณต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วสิ่งนี้ล่ะค่ะเมื่อคุณเปลี่ยนแปลงตัวเองได้เมื่อไหร่นะคะคุณก็จะไปแมทกับคนที่คุณอยากจะเจอนะคะเพราะฉะนั้นจุดเริ่มต้นของคุณอันดับแรกเลยนะคะคุณต้องพัฒนาตัวเองค่ะเปลี่ยนแปลงตัวเองวันนี้นะคะคุณอยากเจอผู้ชายที่ High Profile คุณจะทำอย่างไรคุณลองตั้งคำถามนี้ดูนะคะการตั้งคำถามมันเป็นการที่จะทำให้คุณเนี่ยหาคำตอบด้วยตัวเองว่าคุณจะต้องทำอย่างไรและการตั้งคำถามที่ดีนะคะมันจะนำพาให้คุณนะคะเห็นนะคะเห็นวิธีการรวมถึงมันจะมีวิธีที่จะทำให้ ตัวคุณนะคะอยากจะพัฒนานะคะอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวคุณเองนะคะผู้ชายที่ High Profile นะคะเป็นอย่างไรอันดับแรกเลยนะคะนั่นคือทัศนคติของเขาวิธีคิดของเขานะคะเขาจะผ่านตรงนี้มาค่อนข้างพอสมควรจากประสบการณ์ของเขาแน่นอนเขาก็อยากจะเจอผู้หญิงที่มีลักษณะ mindset ใกล้ๆเคียงกับเขาโดยส่วนใหญ่นะคะอันนี้เจนพูดถึงโดยส่วนใหญ่นะเพราะฉะนั้น หากคุณจะพัฒนาวิธีคิดหรือเปลี่ยนแปลงทัศนคติได้เนี่ยอันดับแรกนะคะคุณต้อง พาตัวเองเข้าไปอยู่ในสถานการณ์ที่จะทำให้ตัวคุณเนี่ยเปลี่ยนความเชื่อจากเดิมก่อนเพราะว่าความคิดทัศนคติเนี่ยส่วนหนึ่งมันเกิดจากประสบการณ์ของตัวคุณเองส่วนหนึ่งเกิดจากความเชื่อเพราะฉะนั้นคุณต้องพาตัวเองเข้าไปอยู่ในโลกใหม่นะคะเพื่อที่จะเรียนรู้จากตรงนั้นและคุณก็ลงมือทำซ้ำๆทำบ่อยๆนะคะมันจะเป็นการเปลี่ยนนะคะวิธีคิดของคุณนะคะไปเองจากสิ่งที่คุณได้ให้เวลานะคะกับการเปลี่ยนความเชื่อของคุณนะคะ นอกจากผู้ชายที่ High Profile เขาจะมีวิธีคิดมีทัศนคติแล้วนะคะ ในส่วนของไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะคะที่ผู้ชาย High Profile เนี่ยเขาจะมีลักษณะการใช้ชีวิตนะคะในอีกแบบหนึ่งซึ่งต่างกับคนปกติทั่วๆไปเนาะซึ่งตรงนี้มาตรฐานแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะคะแต่วันนี้เจนจะมาแชร์ในส่วนของวิธีคิดว่า หาก คุณอยากได้ผู้ชาย อยากเจอผู้ชายที่ High Profile เนี่ยไลฟ์สไตล์คุณควรเป็นแบบไหนนะ อันดับแรกเลยค่ะเพื่อนๆไม่ต้องมองหาไกลนะคะ คุณมองที่ตัวคุณเองในปัจจุบันนะคะ คุณพอใจในปัจจุบันไหม หรืออะไรนะคะที่คุณมีอยู่ในปัจจุบันแล้ว คุณ happy อะไรที่คุณอยากจะเปลี่ยนแปลง อยากจะพัฒนา นี่คือจุดเริ่มต้นของไลฟ์สไตล์ที่คุณต้องการ เพราะฉะนั้นให้เริ่มต้นจากตัวคุณก่อนเลยนะคะ เพื่อนๆตั้งคำถามนะคะ ถามกับตัวเองแล้วก็ตอบกับตัวเอง เพื่อที่จะเป็นการเช็คตัวเอง แล้วก็ส่วนหนึ่งนะคะ ให้คุณกลับมาอยู่ตัวเองด้วยนะคะ วิธีการนี้ค่ะ มันจะทำให้คุณเนี่ยเข้าใจตัวคุณเองไม่พอ คุณยังสามารถที่จะใช้วิธีนี้ในการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตได้ด้วยนะคะ แต่การเปลี่ยนแปลงมันก็ต้องอาศัยเวลา คุณต้องทำแบบเดิมๆ ซ้ำๆบ่อยๆนะคะ คุณถึงจะเปลี่ยน ในวันนี้ก็เป็นมุมมองแง่คิดง่ายๆที่เจนนำมาฝากเพื่อนๆนะคะ ผู้ชายที่ High Profile นะคะ เป็นอย่างไรขึ้นอยู่กับตัวคุณนะคะ คุณเท่านั้นเป็นคนที่จะ เปลี่ยนแปลงตัวเอง คุณเท่านั้นหากเมื่อคุณพัฒนาและเปลี่ยนตัวเองเป็นคนใหม่ได้เมื่อไหร่ เขาก็จะมา ในชีวิตคุณเองค่ะ มันเป็นกฎของแรงดึงดูด มันเป็นเรื่องของพลังงานนะคะ เพราะฉะนั้น คุณต้องมาโฟกัสที่ตัวคุณก่อนนะคะสำหรับวันนี้เจนก็มีข้อคิดดีๆมาฝากเพื่อนๆนะคะ อยู่กับปัจจุบัน อยู่กับชีวิตที่เรียบง่าย แล้วคุณจะมีความสุขนะคะ แล้วความรักคนดีๆจะเข้ามาในชีวิตนะคะ เจนก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เดินบนเส้นทางสายฝอนะคะ คุณมีความฝัน คุณต้องไปให้ถึงฝัน และวันหนึ่งคุณก็จะไปยืนอยู่ตรงนั้นนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ